สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ก็มาให้ความรู้กับคนไทยที่อยู่เมืองไทย แล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับเขานะครับ ผมจะไม่บอกชื่อนามสกุลอะไรต่างๆ แต่สิ่งที่เราทำได้ทำด้วยใจแล้วก็ช่วยเขาเต็มที่เลยนะครับผมมาไลฟ์สด สวัสดีครับ ตอนนี้เขาอยู่ในทางสาย สวัสดีครับผมเป็นไงบ้างครับสบายดีไหม
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณชัย และสวัสดีแฟนเพจคุณชัยทุกคนค่ะ
อธิบายคร่าวๆว่าอะไรเป็นไงบ้างครับผมให้ เอฟ ซี ได้รับรู้เป็นไงบ้าง
ค่ะ ได้ค่ะ คือเคสของดิฉันนะคะ เป็นแต่งงานกับชายชาวสวิตเซอร์แลนด์
อือหือ
แต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรส
อือหือ
นะคะ ไม่ได้จดทะเบียนสมรส แล้วก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันครบห้าปี
อือหือ
อายุอายุก็ไม่ถึงสี่สิบห้า
อือหือ
ค่ะ เราอยู่กันแค่สองปีกว่าๆสองปีเก้าเดือน
ในการที่ที่ผมไลฟ์สดผมบอกอายุต้องเกิน สี่สิบห้า ปีที่จะให้ขึ้นไปนะและต้องจดทะเบียนสมรสด้วยถึงจะได้เงินแม่ม่ายใช่ไหมครับผมจะบอกตลอดเวลา
ค่ะ ใช่ใช่
อ่ะ
ใช่ค่ะคุณชัย
แต่ของคุณไม่มีอะไรเลยคือ
ไม่มีอะไรเลย
ไม่ได้แต่งงานด้วยซ้ำไป
เป็นเคสเป็นเคสที่ค่อนข้างยาก คุณชัยก็แบบฟังครั้งแรกก็แบบ
ใช่ ยากอ่ะ
พยายามจะช่วยเหลือใช่ค่ะ แต่ว่าพูดว่ายากเลยคำแรกคุณชัยพูดว่ายาก
ใช่ อืม
แต่ไม่นึกเลยว่าคุณชัยก็คือคนที่ช่วยเหลือให้เราจากคำว่ายากนั้นเป็นคำว่าได้
อือฮึ
จริงๆจริงๆค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีเงินทอง
อืม
เราหวังเงินนี้ที่จะทำบุญ ภาษาอีสานเรียกว่า บุญแจกข้าวให้สามี
อืมอืมอืม
ค่ะ ตามประเพณีเรา
อืม อืม ครับผม
ค่ะ เราไม่ได้หวังเอาไปเสวยสุขหรืออะไร แต่หวังว่าหนึ่งเราทำบุญเก็บกระดูกให้เขาแล้วใส่เจดีย์หรือบ้านเราเรียกว่าธาตุ
อืม อือฮึ
สิ่งที่เราอยากได้ก็คือ
อืม
อยากทำบุญให้สามีบุญแจกข้าวให้เขา
อืมอืม อืมอืม
ค่ะ ก็ได้ เพราะว่าคุณชัยช่วยเหลือ คุณชัยมีเมตตากับเรามาก แกพูดตรง แกพูดตรง แต่ว่า ตรงด้วยความจริงใจ ไม่ได้ตรงเพราะว่า อืม อยากให้ เสียเงินเยอะหรืออะไร แต่แกตรงด้วยความจริงใจ แกเป็นคนตรง เป็นคน เป็นคนที่ทำความฝันของพี่ก็คือพี่อยากได้เงินของสามีเพื่อทำบุญให้แก
อืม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 
ค่ะ
อืมอืมเข้าใจ แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างครับเมื่อเราทำงานเคสของคุณเนี่ยผมบอกว่าเป็นเคสที่ยากมากเลยเพราะว่ากรณีของคุณที่ไม่ได้แต่งงานด้วยกัน
ค่ะ โดย ไม่มีอะไรเลย
อยู่ไม่เกิน
ค่ะ
ห้าปีแล้วไม่ได้แต่งงานด้วยกันมันเป็นสิ่งที่ยากมากแต่ว่า
ไม่ได้จดทะเบียนสมรสเลยค่ะ ไม่ได้จดทะเบียนสมรสเลย
ใช่ใช่แต่แต่สิ่งที่ทำได้ก็คือมีมี
แต่เขาระบุ อืม
พินัยกรรมไว้
เขาใช่ค่ะเขาเป็นพินัยกรรมไว้ค่ะ
ข้างใน อืม
ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ได้แล้ว คิดว่าจะไม่ได้
อืม อืม
พอเขาก็เมลมาหาเราโดยตรงเนาะว่าเราไม่ได้ เพื่อนสนิทเขาก็ช่วยโทรไป
อืม อืมอืม
เขาก็บอกว่าไม่ได้อีก เขาก็บอกว่าฉันจนใจจริงๆ ใครจะช่วยเธอได้
อืม
ก็บอกว่ามีมีคุณทนาย ซึ่งเป็นทีมงานทนาย
อืม
ที่พูดภาษาเยอรมันได้อะไรได้ทุกอย่าง
อืมอืมอืม
เขาก็สบายใจอีกอย่างหนึ่งเพราะเขาก็เข้าใจทั้งทั้งสถานการณ์ทั้งสองฝ่ายก็คือฝ่ายแฟนก็คือภรรยาที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับฝ่ายลูกเขาน่ะเขาน่ะเพื่อนน่ะเข้าใจทั้งสองฝ่าย
อืมอืม อืม ครับ อืมอืม
เขาก็บอกว่าขอให้เราโชคดีให้ได้จริงเขาก็ยังให้ได้ทั้งสองฝ่ายแกพูดอย่างนี้
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
งาน
ค่ะก็เลยนี่แหละ
ที่ทำไปเราสู้จนเต็มที่ตอนแรกก็บอก cancel บอกไม่ได้ผมบอกเฮ้ยมันต้องได้ใช่เพราะว่าพินัยกรรมมันเขียนอย่างนั้นนะครับมันได้อยู่แล้วอ่ามันจะมีหลายๆอย่างที่ได้ถึงเขียนเข้าไปข้างในมันต้องได้
ใช่ ค่ะ
ทางนี้ปฏิเสธตลอดเวลานั่นเลยนะครับแล้วก็สิ่งปัญหาคือลูกลูกของเขาต้องการได้คนเดียวนะครับผมบอกไม่ได้มันเขียนไปข้างในนั้นมันต้องได้
ใช่ ใช่
คือทางเรา
ค่ะเขาระบุชื่อเราด้วย
สู้สู้ให้เต็มที่ไงเข้าใจไหมถ้าเราถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเราไม่สู้นะไม่เราถอยแล้วคุณก็ไม่ได้เลยเลย
ค่ะ ตอนนั้นถอยใช่ตอนนั้นเริ่มถอยแล้วตอนนั้นเริ่มถอยแล้วมีอีเมลอะไรต่างๆก็ให้คุณชัยหมดเลยแกบอกว่า
อืม อืม
มีอะไรต้องปรึกษาแกมีเมลมีอะไรอย่าปรึกษาลูกแกเพราะว่าลูกเขาจิตใจเขาไม่ได้เต็มร้อยกับเราแล้วพ่อเขาตายแล้วเท่ากับว่าเป็นศัตรูกัน
ใช่ ใช่ ใช่
เราก็ตอนแรกเราไม่เชื่อไม่เชื่อเลยไม่ใช่เขาไม่ใช่คนแบบนั้นเขาเป็นคนดีอยู่
อืม
แต่พอมาถึงจุดหนึ่งเรารู้เลยว่าเออเขาก็
อืม
เข้าใจลูกก็ต้องอยากได้เงินส่วนของพ่อแม่ด้วยก็ต้องเข้าใจเขาแต่ว่าส่วนเราเราก็มีค่าใช้จ่ายที่เรา
อืม อืมอืมอืม
สัญญากับสามีเราไว้ว่าเราจะต้องทำให้เขาให้ได้เพื่อให้เขาสู่ภพภูมิที่ดีสู่
อืม อืม อืม
โลกหน้าที่ดีค่ะ
อืม อืมอืมตอนตอนแรกที่ได้อีเมลถอยไหมบอกไม่น่าจะได้นะ
เรามีความเชื่อ ถอยเลย ถอยเลยค่ะถอยแล้วก็ส่งอีเมลให้คุณชัยดูคุณชัยแกบอกว่ามีทาง
อืม อืม
มีคุณชัยคนเดียวที่บอกว่ามีทางในโลกใบนี้คือมีคุณชัยคนเดียว
อืม อืม
ยิ่งตอนที่สามีเสียแรกๆเราโทรอะไรไปถามสถานทูต สถานทูตไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยมีแต่บอกว่าคุณต้องโทรคุณพูดภาษาอังกฤษเป็นไหมถ้าคุณ
อืมอืม
expert พอ
อืม
คุณก็โทรไปพับบิก้าเลย
อืมอืม อืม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 
บอกเราแค่นี้ตัดทางเราทุกอย่างเลย
ตัดบทเลยนะอืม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 เข้าใจ
แล้วแล้วก็ ตอนช่วงทำงานศพนะ
ฮะ
หนูไม่มีทะเบียนสมรสนะเขาบอกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการผิดกฎหมาย
อืมอืม
คุณอาจจะแตะต้องศพไม่ได้เลยดิฉันคุณเจ้าหน้าที่แกก็ทำดีอยู่ค่ะแกก็
ฮะ
ทำอีเมลมาหา <coughs> กำนงกำนันอะไรว่า
ครับครับครับ
ทำศพได้
ครับ
ทำในอำเภอ
ครับ ครับ
ทำศพได้ที่จริงคือเราไม่มีสิทธิ์แตะเพราะเราไม่มีทะเบียนสมรส
ครับ อืมอืม
ค่ะลูกสาวเขาก็เขียนอนุญาตมาว่าให้ทำศพได้
อืมอืมอืม
ค่ะและคืนที่ศพ ออกไปแล้วเราก็ปรึกษาคุณชัยในณวินาทีนั้น
อืม
ก็ขอขอบคุณลมอินเทอร์เน็ตโซเชียล
อืม
ที่หนูค้นหาคำว่า สามีชาวสวิตเซอร์แลนด์ตายทำอย่างไร
อืม อืมมันเด้งขึ้นมาเลยเหรอ
ทั้ง Google ใช่ทั้ง Google แล้วก็ทั้ง YouTube แล้วก็ทั้ง
อืม
Facebook
อืม
ค้นสามอย่างก็คือหน้าคุณชัยขึ้นมาเลย
โอ้ย <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ
ค่ะขึ้นเป็นเพจคุณชัยขึ้นมาแล้วก็มี
อืม
คลิปเล่าถึงแบบนี้เราถึง
อืมอืม
ถึงได้เจอ
อื อืมอืม
ค่ะ ถึงได้เจอคุณชัยนี่แหละค่ะ
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างครับตอนนี้เป็นไงบ้างได้ไหม
ก็คือ พอคุณพอส่งข้อความคุณชัยแล้วคุณชัยส่งตอบมาว่านั่นน่ะคือได้เงิน
อืม
ก็คือโล่งเลยค่ะคุณชัยโล่งเลย
อืม สิ่งที่ผมต้องการคือตอนนี้นะ
โล่งเพราะว่าสามีก็เหลือเงินไม่เยอะ
สิ่งที่ผมต้องการตอนนี้ก็คือว่า
ค่ะ
ที่ได้ก็คือเลขที่บัญชีของคุณ โอเคไหม
ค่ะ
เลขที่บัญชีอ่า Swiss Code ของธนาคารของคุณนะครับที่เมืองไทยต้องได้
ซิปโค้ด ค่ะ ค่ะ เป็นฝั่ง
ผมจะบอก
ได้
เอฟ ซี ทุกครั้งว่า เงินผมจะไม่ได้รับ นะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าลูกค้าจะคนรับได้รับเงินนี้ทุกสิ่งทุกอย่างลูกค้าจะได้เงินนี้
ค่ะ
ผมไม่เคยเรียกร้องว่าคุณต้องมาอย่างนี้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 นะผมไม่เคยเรียกร้องอะไรแต่ขอให้ซื่อตรงกับผมเท่านั้นนะผมทำงานแต่ถ้าคุณไม่ซื่อตรงกับผมนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือต้องเข้าใจก่อนบางคนผมผมบอกว่าผมผมจะดูลูกค้าเป็นหลักว่าผมจะรับไม่รับมันอยู่ที่ผมไม่อยู่ที่ลูกค้านะ
ใช่
ฮะผมจะบอกตลอดเวลาว่าลูกค้าดีก็มีลูกค้าไม่ดีก็มีลูกค้าเห็นแก่ตัวก็มีเพราะฉะนั้นเราเอาลูกค้าที่ไว้ใจไว้ใจเราดีกว่าจากนั้นปุ๊บค่อยมาทำงานให้แต่ถ้าเราเอาลูกค้าแบบว่าไม่ไว้ใจมาจับผิดอะไรต่างๆนานาผมก็เลยบอกผมไม่ทำดีกว่าผมปวดหัวคนพวกนี้
ใช่ค่ะ ใช่ แล้วก็อืม อือฮึ ใช่ค่ะก่อนอื่นถ้ายังไม่ยังไม่เชื่ออะไรคือเข้าไปดูคลิปก่อน
ตอนนี้ อ่า ใช่ใช่ใช่
คุณเชื่อมั่นในคุณชัยแล้วคุณไม่โกหกข้อมูลของคุณทุกอย่างมันจะออกมาอย่าง
อ่า
perfect ค่ะ
ใช่
จริงๆ
ใช่
ห้ามโกหกด้วยนะห้ามโกหกตัวห้ามโกหกข้อมูลทุกอย่างให้เปิดเผย
แต่ส่วนมากแต่ส่วนมากห้าสิบเปอร์เซ็นต์โกหก เข้าใจไหม
มันโกหกมันก็ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นวิทยาศาสตร์คำสั่งศาลอะไรมันเป็นวิทยาศาสตร์เราโกหกไม่ได้ค่ะ
ใช่ใช่พอเราจับได้ปุ๊บพอมาอ่าน
แล้วแต่ให้ ทำให้ทำให้การทำงานของทนายและทีมคุณชัยยากขึ้นมาด้วย
มันยากและเสียเวลามันเสียเงินด้วยมันเสียเงินหนักอ้าวกลับกลายว่าเราจะเดินขั้นตอนนี้อ้าวเราไปทางผิดเลยเพราะอะไรเพราะคุณมาโกหกเราต้องตรวจสอบอ้าวมันไม่ใช่ตรวจสอบตัวนี้เหรอเราไม่ต้องตรงเราต้องมาตัวนี้นี่อ้าวแล้วทำไมครั้งแรกคุณบอกอย่างนี้มันก็เสียไปได้เวลาอีกหนึ่งเสียดายเวลาสองเสียดายเงินมันต้องเพิ่มค่าเดินทางค่าเอกสารค่านู่นค่านี่
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่
เยอะเพิ่มไปอีก
ใช่ค่ะ
ฮะ
ใช่หลายเคสที่คุณชัยเอามาเปิดเผยให้สาธารณชนรู้ก็เออบางคนก็โกหกมันก็ช้าทำไมได้ช้าจังไม่ได้ช้าที่คุณชัยช้าที่กระบวนการที่เราตั้งแต่เริ่มแรกเราไม่เปิดเผยความจริงเราบอกทุกอย่างเอกสารทุกอย่างให้คุณชัยรู้
อืม ใช่ อืม อืม
อันนี้ดีไหมไม่ดีอย่างนี้นะ
อืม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 
ไม่ต้องไปเชื่อเพื่อนไม่ต้องไปเชื่อคนแนะนำเพราะว่าเขาก็ไม่ได้
ไม่ได้ช่วยเรา
อยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์หรือไม่ได้พูดภาษา เยอรมันได้หรือไม่เข้าใจพิธีการทางศาล
อืมอืมอืม อืม
ฉะนั้นคุณต้องเชื่อคนที่ทำหน้าที่นี้มาหลายต่อหลายเคสแล้ว
อืมอืม
คุณชัยก็นับไม่ได้นับไม่ถ้วนแล้วว่าตอนนี้ช่วยเหลือคนไทยไหมใช่ค่ะ
โอ้ไม่รู้เรื่องเยอะมากวันวัน วันรับสี่สิบห้าสิบสายบางคนผมบอกคุณไปหาคนอื่นเถอะ เอ่อผมวิเคราะห์ด้วยว่าจะรับลูกค้าไม่รับลูกค้ามันอยู่ที่ผมนะ เหมือนที่ผมพูดเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ
ฮะ
ก็ถือว่า professional มากๆเลยทีมคุณชัย
ฮะ
แล้วก็มีนอกนอกจากมีความ professional ยังมีความจิตเมตตาบางทีคุณชัยใช้คำพูดที่แรงเพื่อแรงเพื่อ
ฮะ
กระตุ้นความรู้สึกเราว่าเฮ้ยคุณอย่าหลงไปกับลูกเขานะ
ถูกต้อง
ไม่ใช่ว่าเราอยากได้เงินคือ
ถูกต้อง ถูกต้อง
ถ้าคุณหลงไปกับลูกเขาเนี่ยเอกผมจะทำงานยาก
ใช่
ใช่ค่ะไม่ใช่ว่าเราไม่รักลูกเขานะ
ผมบอกผมบอกว่า แล้วลูกชายเป็นพ่อคนหรือเปล่าลูกชายลูกชายคนเป็นเป็นญาติลูกชายเขาเป็นไอ้นี่หรือเปล่าลูกชายเขาเป็นอะไรเป็นลูกชายถ้าเป็นลูกชายก็คือศัตรูแล้วจบแล้วเงินไม่เข้าใครออกใครบางคนแต่เขาดีนะแล้วฝรั่งเป็นพ่อคนไหมผมพูดอย่างนี้นะไม่ใช่ แล้วคุณก็ฟังไว้ผมจะพูดเลยให้ตัดบทว่าเขาไม่ได้ช่วยอะไรคุณหรอกเพราะว่าถ้าตายไปแล้วผมพูดแล้วถ้าสามีสามีตอนที่เขาอยู่กินด้วยกันเนี่ยทุกอย่างเห็นไหม
ค่ะ
ลูกลูกของ
อือฮึ
ของแฟนคุณทุกอย่างพออยู่กินด้วยกันสามีเอ่อแฟนคุณยังอ่ายังมีชีวิตอยู่ทุกอย่างดีใช่ไหม
ดีมากค่ะ
อ่าเห็นไหมพอเสียชีวิตปุ๊บเป็นไงบ้าง โดนอะไรไปบ้างอ่ะอธิบายให้ฟังสิโดนอะไรไปบ้าง
คือเราไม่รู้เลยว่าโดนอะไรไปบ้างจน ได้รู้จักคุณชัยว่าเขาคัดค้านไม่ให้เรา โดยพี่ก็ถามไปว่าเออทางลูกเขาได้ไหมคุณชัยไม่ใช่ได้แต่พี่นะ
อืม
พี่เป็นคนยุติธรรมพอที่เขาก็ต้องได้ด้วยเขาเป็นลูกลูกเราเราก็ยังอยากให้ได้เลยไม่ใช่ให้แต่สามีใหม่
อืม อืม อืมอืม
แต่นี้ เขาก็ได้แต่ในส่วนของเราเขาก็ไม่อยากให้เราได้เราเพิ่งรู้
อืม
เราเพิ่งรู้จริงๆค่ะเพราะว่าค่ะเขาไม่ได้ช่วยอะไรเลยระหว่างที่สามีเรา
ใช่เขาก็ได้ของเขา
พ่อเขาไม่สบาย
คือตอนนี้ที่ที่เราไฟท์กับเขาสู้เขามาตลอดคือว่าเขาบอกว่าเออเขาไม่ได้แต่งงานกันนะอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็ไม่ได้อยู่กินด้วยกันไม่เกินห้าปีใช้กฎหมายคือผมบอกถูกต้องเขาไม่ได้แต่งงานกันถูกต้องเขาอยู่กินกันไม่เกินห้าปีแต่มันมีพินัยกรรมอยู่ข้างในที่ระบุชื่อของเขาเพราะฉะนั้นเขาไปได้
หรืออะไร ค่ะ ชื่อ อือฮึ
เขาบอกนั้นเราก็สู้กัน
ก็เลยทำใช่
ผมบอกก็สู้มาสิก็สู้ผมก็ไม่มีปัญหาโดยที่เราก็สู้ไปนะโดยที่
ค่ะ
เอ่อโดยที่เราก็สู้เขาไปว่านั้นก็สู้เราขึ้นศาลกันก็คือว่าไปขึ้นกันทางศาลก็ได้เพราะว่าผมไม่สนใจใครหรอกถ้าผมถูกนะ
อือฮึ อือฮึ
ผมบอกว่าถ้าผมถูกนะผมสู้เต็มที่นะครับผมผมก็อ่านั่นสู้กันก็ครั้งแรกก็เขียนจดหมายไปหาเขากับทนายของเอ่อลูกชายเอ่อลูกลูกของเขาแหละว่าโอเคนั้นตามนี้เราเราขออนุญาตขออนุญาตสู้กันเมื่อเราตกลงกันไม่ได้ก็สู้กันทางศาลแล้วศาลวิเคราะห์ออกมาเป็นไงบ้างเพราะข้างในมันเขียนอยู่แล้วว่า
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ชื่อของคุณอยู่ข้างใน
ค่ะ
หนึ่งผมสู้ปุ๊บขึ้นศาลเขาต้องจ่ายค่าศาลให้ผมด้วยสองก็คือเขาต้องจ่ายค่าทนายทีมงานของผมด้วยสามเขาต้องจ่ายให้ผมด้วยคุ้มหรือเปล่าผลสุดท้ายเขาผลสุดท้ายบอกฉันไม่สู้แล้ว
ใช่
ก็จบแค่นั้นแหละ
อือฮึ ค่ะ
คุณจะเป็นคนที่ไหนประเทศไหนเป็นคนสวิตเซอร์แลนด์เยอรมันเออสเตรเลียประเทศนู้นประเทศนี้เป็นฝรั่งช่างหัวมันผมไม่สนใจผมไม่สนใจด้วยซ้ำไป
ใช่ อือฮึ
ถ้าคุณ correct คุณเป็นคนยุติธรรมกับครอบครัวคุณไม่เอาเปรียบใครผมโอเค
ค่ะ
แต่ถ้าคุณเอาเปรียบใครต่างๆนานามาเฮ้ยถ้าไม่มีสิทธิ์ที่ได้ตรงนู้นตรงนี้นะ
อือฮึ
ผมผมจัด ผมเรียกว่าผมจัดเลยก็สู้มาสิผมไม่มีปัญหา
ค่ะ ค่ะ
สู้ก็ใช้เงิน ทางเราก็มีเงินที่จะสู้ให้อยู่แล้ว มันไม่มีปัญหาพอขึ้นศาลถ้าเราชนะคุณก็จ่ายสิ
ค่ะ
อ่ะการจ่ายที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ
อือฮึ
ไม่ใช่ค่าศาลอย่างน้อย สองพัน ถึง สามพัน แฟรงค์ผมบอก ค่าทนายประมาณ
โอ้โห
สี่ถึงห้าพัน
โอ้โห
นะ แล้วเขาต้องจ่ายค่าทนายของเขาอีกอะประมาณหมื่นกับแฟรงค์ที่เขาต้องจ่าย
โอ้โห
เขาต้องคิดแล้วว่ามันคุ้มหรือเปล่า แล้วเขาต้องคิดด้วยว่ากับทนายเขาเฮ้ยถ้าเราสู้ไปแล้ว
อือฮึ
อ่า ถ้าเป็นคนไทยเขาคิดว่าคนไทยหัวอ่อน เพราะอะไร ผมหัวแข็ง
อือฮึ
ผมบอกกับผมหัวแข็งเพราะว่าคนไทยอื่นหัวหัวอ่อน บอกโอ้ฉันไม่สู้หรอกไม่เอาขี้เกียจเสียเงิน
อือฮึ
แต่คุณสามารถสู้ได้
อือฮึ
นี่ไงจุดจุดแข็งของผมคือตัวเนี้ย
สู้ได้เพราะว่า
ก็สู้มาเสร็จฉันก็ไม่มีปัญหา
สู้ได้เพราะว่ามีคุณชัยสู้ได้เพราะว่ามีคุณชัยค่ะแต่สู้ลำพังมันสู้ไม่ได้อยู่แล้วพี่ชัย
แล้วแล้วเขาพอพอพอเขาออกมากับออกมาปุ๊บเขามองหน้าผมเขา
ถ้าไม่รู้จักคุณชัยคือสู้ไม่ได้ไม่รู้
มันแค้นผม แต่ก็หลาย ๆ คนที่ขึ้นศาลปุ๊บเขาไม่ชอบผมเลยนะบอกมาอีกแล้วไทยปลาร้าตรงมาแล้วเขาก็
อืม
แค้นไม่คือ เขาก็รู้อยู่แล้วเราเราขึ้นบ่อยมากแล้วทาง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 ทนายของเราก็มีใช่ไหมเขาบอกมาอีกแล้วไอ้เจ้านี้มาอีกแล้ว
อือฮึ
บางคนทนายก็
อือฮึ
บางคนทนายไม่ชอบหน้าที่หน้าเรามาอีกแล้วก็ต้องสู้ fighting กันในขึ้นศาลอะไรต่างๆ ก็ไม่เป็นไรก็สู้ได้ไม่เป็นไร
อือฮึ
ฮะผมบอกก่อนผมไม่ใช่ทนายครับ ผมเป็นแค่อ่าเป็นบริษัทธุรกิจส่วนตัวเล็ก
ใช่เป็นที่ปรึกษาเป็นที่ใช่ค่ะ
ๆน้อยๆครับแต่เรา ใช่แต่เราทางเราอ่ะมีทีมงานทนายของเราที่เข้ามาเรื่อยๆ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 
ใช่ ใช่
ฮะแล้วก็จะดู
เป็นรุ่นใหม่ไฟแรงบาง
อ่ะ
บางคนจะถามว่าคุณชัยไม่ใช่ทนายเขาจะพูดอย่างนี้คุณเราเขาเรียกว่าเป็น consult เป็นบริษัทเป็น
ใช่
ทีมงานเล็กๆที่เราสามารถจ้างทนายมาเป็น staff ของเราเราไม่จำเป็นต้องทำเอง
ฮะ
เจ้าสัวใหญ่ๆเขาก็ไม่ทำงานเองค่ะเจ้าสัวใหญ่ๆเขาก็ไม่ทำงานเองเจ้าของบริษัทเขาก็จ้างผู้จัดการฝ่ายนั้นฝ่ายนี้มาทำ
ฮะ ถูกต้องถูกต้อง
ใคร profe ใครใคร professional ด้านนี้ก็ให้เขาทำด้านนี้ใคร
ฮะ ฮะ
ล่ามแปลภาษาเขียนจดหมาย
ฮะใช่ใช
ฉะนั้นอ่ยากฝากอยากฝาก เอฟ ซี คุณชัยว่าหรือคนที่ ไม่ชอบคุณชัยบางส่วน เขาทำให้เราได้ ไม่ใช่ผู้หญิงไทยอยากได้แต่เงินนะ ปัญหาของเขามี อย่างเช่นพี่งานศพ สามีเหลือเงินแค่สองแสนกว่าบาท
อืม
พี่อยากทำบุญให้เขา
อืมอืม
พี่เอาไว้ใช้ในส่วนของบ้านที่เขาสร้างไว้ให้
อืม อืมอืม
แต่เราก็มีเงินน้อยนิดแค่ค่าน้ำค่าไฟค่า
อืม
นั่นค่านี่เราก็จะหมดแล้วแต่เดือนเดือนของเรานะ
อืมอืม
ฉะนั้นสิ่งที่เขาสร้างไว้ให้หนึ่งอย่าขายสองอย่า อย่ามีสามีใหม่หรืออย่าเอาใครมาปอกลอกเราในสมบัติที่เขาสร้างไว้
อืม ใช่ อืมอืมอืม
นึกถึงความรักที่เขาให้เรานึกถึง
อืม
ค่าเงินที่คุณชัยเผื่อจะได้มาให้เรา ผู้หญิงไทยหลายคนบางคนก็หมดเหมือนคุณชัยพูด
อืม
ให้นึกถึงความดีของคุณฝรั่งมิสเตอร์แกทำไว้ให้
ใช่ เดี๋ยวผม
ให้มันอยู่กับเรา
ผมมีคำถามอย่างหนึ่งที่ผมไม่เข้าใจ คุณไปถามพระอะไร อธิบายให้ฟังหน่อยเถอะผมไม่เข้าใจอันนี้
ค่ะ พระก็คือท่านเป็นญาติของเรานั่นแหละ แต่ว่า
โอเค
แต่เป็นญาติฝั่งแม่ ทีนี้ท่านฝันฝันว่ามิสเตอร์โทบี้น่ะมาเข้าฝัน
อ๋อ อืม
ก็ช่วงนั้นพี่จะไม่อยู่พี่เป็นกรรมการร้องเพลงของนักเรียนแข่งทักษะวิชาการ
อืมอืมอืม
พี่เป็นเป็นครูนะคะ
อืม
ก็ไม่ได้ไปวัดประมาณสามสี่วัน
อืม
พระอาจารย์ก็เลยโทรมา
อืม
ว่าอาจารย์โทบี้มาเข้าฝัน
อืมอืม
กับผมนะ มาเข้าฝันกับผมแล้วก็แบบแบบบ้านเราเรียกว่าอะไรนะบ่นบ่นบ่นว่าบ่นเรื่องเหมือนแกเข้าจับใจความว่า money ทัศนี no money
อืมอืม
ทัศนีจะไม่ได้เงินแบบนี้แบบนี้
อืม
อาจารย์มีปัญหาหรือเปล่าอะไร เพราะว่าแกก็ไม่เคยถามเรื่องเงินอะไรเราหรอก
อืมอืม
อ๋อ ก็เล่าประวัติคุณชัยให้ฟังว่า เนี่ย คุณชัยช่วยเหลือเรื่อง เอาหาเอาเงินของพับบิก้า
อืมอืม
ของโทบี้เอกส่งเอกสารให้คุณชัยหมดแล้วแต่เรารออยู่
อืม อืมอืม
แต่พอดีมีเมลบอกมาว่า พอดีเงินเดือนของสามียังเข้าอยู่ หลังจากแกเสียชีวิตไปสองเดือนก็ยังเข้าอยู่ เขาก็เลยให้ส่งกลับ เดือนที่แกเสียนะเขาเขาให้เลยไม่เป็นไร แต่เดือนที่สองให้ส่งกลับ
อืมอืม
ก็เลย
หายไหม
เขาก็ใครไม่ผ่านนะเขาพูดอย่างนี้ โดยที่เมลมาหาพี่
อ่ะอีกครั้งครับสัญญาณไม่ดีอีกครั้งครับว่าไงนะ
ฮัลโหลค่ะ
ครับอ่าว่าอีกครั้งครับ เมื่อกี้สัญญาณไม่ดี
ฮัลโหลค่ะ
ครับผม
ฮัลโหลค่ะ
ได้ยินครับ
ค่ะ จากนั้นเขาก็พระอาจารย์ก็เลยบอกว่า เอารูปคุณชัยคนที่ทำงานให้คนที่ช่วยเหลือนี่มาให้ดูซิ
อ๋อ
จะสวดให้ เพราะว่ามิสเตอร์เขามาบ่นว่าเราน่ะ ไม่ได้รับความยุติธรรม หรือไม่ได้เงินนี่ค่ะ
อืมอืม
พอเห็นหน้าคุณชัย ท่านก็สวดให้แล้วบอกว่า คุณคนนี้แหละ เป็นคนที่มีจิตใจเมตตา เป็นคนที่จะช่วยเหลือให้มีเราได้เงินในส่วนของเรา
อืมอืมอืม
ท่านพูดออกมาคำนี้เลยค่ะ
อืม
ท่านพูดออกมานี้เลยว่าคนนี้เขาช่วยเหลือคนเนาะค่ะเขาก็บอกว่าท่านคนคนนี้ชอบช่วยเหลือคนนะก็พูดอย่างนี้
กราบนมัสการท่านด้วย อ่า
แต่เขาเป็นคนที่ใครทำอะไรไม่ได้ เขาเป็นคนแข็ง
อ๋อ
พูดอย่างแค่นี้ค่ะ คนแข็งทำอะไรไม่ได้ ใครทำอะไรไม่ได้
อืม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 
ค่ะ เป็นคนดวงแข็ง
อืม
แล้วก็คุณคนนี้แหละจะช่วยให้ได้เงิน แล้วแกก็พูดด้วยว่า จะไม่เกินหนึ่งเดือนหรือไม่เกินเดือน
อืม
กุมภาพันธ์
อืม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 
วันที่หนึ่งกุมภาจะไม่ถึงนั้น
อันนี้ อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อนะว่าแล้วแต่ความเชื่อของคนใช่
ใช่ค่ะ
อ่า
หนูก็ไม่ได้เคยพูดเรื่องเงินกับพระว่าอะไรเลย เพราะว่าท่านก็เป็นพระผู้ใหญ่ที่เรานับถืออยู่ในวัดบ้านเรานั่นแหละค่ะ ไม่ใช่
แล้วแต่ความเชื่อ
อะไร
ศาส
ใช่ค่ะ
นาเนอะใช่
พอแกเห็นหน้าแกสวด แกก็รู้เลยว่า คุณคนนี้แหละ จะทำให้ความจริงกระจ่าง
อืม
ทำให้ได้เงิน แกพูดอย่างนี้ค่ะ
เรื่องเรื่องที่คุณจะได้เงินนั้น ผมยังไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับ บอกไปก่อน แต่ว่าทางนั้นทางนี้คุณต้องเอ่อส่งเลขที่ธนาคาร
อือฮึ ค่ะ
Swift Code อะไรต่างๆให้ทางเรานะครับ จากนั้นปุ๊บเดี๋ยวทางเราจะเขียนอ่าอีเมลให้ฉบับหนึ่งส่งให้คุณกลับ
ได้
แล้วคุณส่งไปให้เขานะครับ ตามอีเมลตัวนั้นเลยนะครับผมโอเคไหม
ได้ ได้ค่ะ
แล้วจากนั้นปุ๊บเมื่อได้รับเงินแล้วนะครับผมคุณก็
ได้ค่ะขอบพระคุณค่ะ ค่ะ
เอ่อ ไปทำพิธีกรรมเอ่อไปทำพิธีตามศาสนาแล้วกันนะครับผมเนาะ
ได้ค่ะค่ะได้ค่ะ
อาจจะมีค่าใช้จ่ายนิดๆหน่อยๆเพราะว่า เรามีทีมงานของเราที่
ใช่เพราะคุณชัยออกให้ก่อนด้วยใช่ โอเคโอเคค่ะโอเคค่ะเพราะว่าคุณชัยถ้าเคสถ้าเคสที่แกแบบแกเห็นแล้วว่าความตั้งใจของผู้ที่
<laughs> นะโอ อืม
เป็นทายาทที่จะได้รับเงินแกจะช่วยเหลือเลยบางอย่างก็ พูดตรงคือออกให้ก่อนแต่จริงๆคือเราต้องออกก่อนอยู่แล้วเราต้องมีส่วนออกก่อนอยู่แล้ว
อืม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 
แกจะเป็นคนที่ทำจริงเลยเห็นแกพูดเสียงดังอะไรอย่างนี้คือคนจริงใจนะคะ
อืม
จริงใจจริงๆแล้วก็ช่วยเหลือจริง
อ่ะ ก็ก็คือคือผมจะดูคนด้วยครับไม่ใช่มาปุ๊บปั๊บมาขอความช่วยเหลือแล้วพูดจาไม่ดีผมก็ไปเชิญทางนู้นแล้วประตูอยู่ไหนออกไปทางนั้นเลยเพราะว่าผมต้องมีคุณต้องมีเข้าใจไหมมี
ๆใช่ ใช่
อะไรที่อย่างเพื่อป้องกันผมก่อนไม่ไม่ใช่ว่าเราช่วยทุกคนมาทุกอย่างมาช่วยช่วยคนนู้นคนนี้บางคนร้อยพ่อพันแม่ต้องพูดไว้ก่อนไอ้สิ่งที่น่าสงสารเราก็น่าจะช่วยนะสิ่งที่น่าสงสารคนเราเกิดมาครั้งมันก็ต้องตายใช่ไหม
ถูกต้อง ค่ะ ใช่
ถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
สิ่งที่ทำได้คือความดีที่เราทำไว้นะครับผมอาจจะไม่ได้เข้าวัดเหมือนคุณทุกวันนะครับแต่ผมก็ทำความดีให้ความรู้คนไทยหลายๆอย่างที่ผมทำไปผมคิดว่าตัวนี้ก็ทำดีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ อือฮึ ค่ะ ใช่ค่ะนี่คือสิ่งที่ทำดีและเห็นได้เลย
อ่า
แล้วสามารถส่งต่อทำบุญให้คนรอบข้างเราหรือ
ใช่เหมือนเหมือนคุณตอนนี้มาไลฟ์สดนะกับผมเนี่ย
ในกรณีพี่พี่จะเอาไปทำบุญให้สามีอีก
เหมือนคุณตอนนี้มาไลฟ์สดกับผมอะคุณก็ให้ประสบการณ์กับ
ใช่ค่ะ
เอฟ ซี ผมที่อยู่ทั่วโลกตอนนี้ เอฟ ซี ผมเยอะมากแล้วทีมงานของเราก็
ใช่
ก็ต้องขอบผมก็ต้องบอกทุกครั้งว่าทีมงานขอบคุณทีมงานครั้งถึงเราจะจ้างเขาไปนะครับเราจะให้เงินเขาทำงานแต่เราก็ต้องขอบคุณ
อือฮึ
ทีมงานด้วยว่าเฮ้ยอย่างน้อยทีมงานของผมเขาก็ซื่อสัตย์กับผมมันสิ่งที่ซื่อสัตย์คือว่าเราเอาใจให้เขาก่อนให้เราซื่อสัตย์กับลูก
ใช่ ใช่
กับเขาก่อนเขาจะได้ซื่อสัตย์กับเราเพราะว่าทีมงานผมสามารถจบด็อกเตอร์หมดเลยนะครับผมไม่ธรรมดาผมเนี่ยจบน้อยที่สุด
อือฮึ ใช่ค่ะ
ฮะผมว่าจบน้อยที่สุดนะครับผมส่วนที่เขาบอกว่าส่วนเขาบอกว่า
ใช่
ทำไมฉันอยากทำงานกับเธอ เพราะอะไรเพราะว่าเธอมีจุดหนึ่งที่ฉัน นับถือเธอเพราะว่าเธอไปตรงไปตรงมาและเธอไม่
อือฮึ
อะไรอย่างงู้นอย่างนี้เธอมีงานปุ๊บเธอจ่ายเงินให้ฉันเลยโดยที่ที่ฝรั่งเขาต้องไม่ใจจ่ายผมบอกฉันมีงานนี้นะฉันให้เธอเลยปุ๊บ
ใช่ ใช่
อ้าวเงินได้แล้วเขาก็เริ่มทำงานเป็นสิ่งที่สบายใจที่สุดที่เขาทำงานกับผมเขาไม่เคยที่จะบางบ่นกับว่า ยังไงบ้างเขาจะหาโทรหาผมมีงานให้ฉันไหมเอ่อทางทางเธอมีงานให้ฉันเอ่อมีไหมบอกมีมีมีเดี๋ยวส่งงานไปให้นะเดี๋ยวเราจะบอกตลอดเวลาแล้วก็โอนเราก็ให้เงินเขาตลอดเวลาอะไรต่างๆเขาก็เลยบอกว่าแฟร์กับเราด้วยหนึ่งเราเราเราจุดยืนของเราสองเราไม่มีค่าที่เงินอะไรต่างๆบางครั้งลูกค้าไม่จ่ายเราก็ให้ไปแล้วล่วงหน้าบางครั้ง
อือฮึ อือฮึ ใช่ อือฮึ
มันเราเราทำเราทำแบบแฟร์ที่สุดแล้วเขานึงอยู่กับเราได้
ใช่ ใช่ค่ะหนึ่งเลยความนับถือเลยนับถือคุณชัยและขอขอบคุณคุณชัยและทีมงานทุกท่านด้วยนะคะ ถ้าพี่ไม่ได้คุณชัยคือ
อ่า
ศูนย์บาทจริงๆจริงๆค่ะศูนย์บาทจริงๆค่ะเคสนี้ศูนย์บาทจริงๆยากไม่มีทะเบียนสมรส
ศูนย์นะ ฮะ ใช่
มีแค่ใบเดียว
นี่ผมก็มาที่ตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศโปรตุเกสก็มาคุยกับลูกค้าเขานัดมาคุยกันที่นี่นะครับมาคุยเรื่องงานกันที่นี่
มีใบเดียวที่มีชื่อ อือฮึ
เขาไม่ถนัดไปที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ทางเราก็เดินทางมาที่นี่มามาคุยงานกันเรื่องเอกสารต่างๆของเขานะครับเขาก็มีเงินอยู่แล้วล่ะนะครับเขาบอกคุณชัยมามาคุยกันที่นี่ได้ไหมก็มาประเทศโปรตุเกสหลายๆงานลองทาง
อือฮึ ค่ะ
เอฟ ซี จะเห็นว่าผมอยู่ประเทศนู้นประเทศนี้ก็คืองานตลอดถึงผมอยู่ประเทศไหนก็คือออนไลน์ได้หมดไม่ต้องห่วงว่าเฮ้ยฉันไม่ได้อยู่สวิตเซอร์แลนด์นะขนาดเขาอยู่เมืองไทยนะผมไม่เคยเห็นหน้าเขานะ
อือฮึ ได้ อือฮึ อือฮึ
ผมไม่เคยเห็นหน้าเขานะแต่ผมก็ช่วยได้
ค่ะ อือฮึ
ทุกอย่างมันออนไลน์หมดแล้ว
นั่นแหละค่ะใช่
ทุกอย่างตอนนี้ออนไลน์ทุกอย่างหมดแล้วเหมือนคุณคุณเคยเออคุณเคยเห็นหน้าผมไหม
ใช่
ตัวจริงเคยเห็นไหม
ไม่ ไม่เคยค่ะเคยเห็นแต่ในคลิปนี่แหละค่ะในคลิปใน
ไม่เคย อ่า
YouTube ในเพจคุณชัย
อ่า อ่า แต่ผมก็ช่วยตลอดเวลามีปัญหาอะไรผมก็ช่วยคุณตลอดเวลา
ค่ะ อือฮึนั่นแหละค่ะด้วยความจริงใจค่ะคุณชัยคุณชัยเป็นคนจริงใจมากพี่โทรหาครั้งแรกก็รู้แล้วว่าอืม คนคนนี้แหละจะช่วยเรา
อืม อืมอืมอืม
ช่วยจริงๆแล้วก็สำเร็จจริงๆค่ะ
เนาะ ก็
ค่ะขอขอบพระคุณอีกครั้งนะคะคุณชัยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณมากนะครับ
ถ้าเป็นไปได้จะอยู่ตรงนี้ค่ะถ้าเป็นไปได้อยู่ตรงนั้นก็คือก้มกราบคุณชัยเลย
โอ้ไม่เอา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 สิทธิเท่ากัน
เพราะว่าเพราะว่าหนู เพราะว่าพี่จะได้ว่าพี่จะได้ทำบุญให้สามีแล้วค่ะ
อ่ะ ทำสิ่งที่อยากจะทำไปนะครับผม
ค่ะ
ไม่ต้องมาก้มกราบผมผมไม่เอาผมรับไม่ได้ผมผมไม่อยากให้ใครมาก้มกราบผมแล้วก็แค่
ค่ะ ลูกลูกเขายังไม่อยากทำบุญเลยคุณชัย
ก็คือลูกฝรั่ง
แต่คุณชัยก็ทำบุญ ลูกเขายังไม่ทำบุญเลยป้ายชื่อพ่อเขา
อืม
เขายังไม่ ให้ความเห็นเลย
อืมอืมเข้าใจ
ค่ะพ่อพ่อเขาให้ทุกอย่าง
เขาเข้าใจเข้าใจคือคือ
ออก ออกความเห็นให้หน่อยเขารักลูกมาก
วัด คือบางครั้งต้องเข้าใจว่าลูกฝรั่ง เหมือนผมก็มีลูกผมก็มีลูกลูกสองคนเขาเป็นลูกครึ่งเหมือนกันเขารักผมไหมเขาก็รักผมแต่วัฒนธรรมของฝรั่งต้องเข้าใจด้วยว่าเขามีเงินเกษียณนะครับเขาจะไม่สนใจพ่อแม่นะครับถ้าพ่อแม่แก่เฒ่าปุ๊บเขาจะไม่สนใจ
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
สิ่งดีของเมืองไทยมันก็มีก็คือว่าเอ่อ ลูกจะรักพ่อแม่แล้วส่งเสียให้พ่อแม่จนตาย แต่สิ่งที่ไม่ดีสำหรับต่างประเทศก็คือว่าบางวัฒนธรรมนะเช่นอิตาลีเขาจะดูแลกันดีโปรตุเกสที่ผมมาเขาจะรักใคร่กันดีแต่ที่ประเทศที่เจริญแล้วน่ะเช่นสวิตเซอร์แลนด์เยอรมันหรือว่าแถวๆที่เจริญแล้วเขาจะไม่สนใจที่จะมาดูแลพ่อแม่เพราะอะไรเพราะพ่อแม่มีเงินเกษียณแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละคือปัญหา เพราะฉะนั้น
อือฮึ
มันเป็นสิ่งที่ธรรมดานะครับผมเข้าใจแต่คนไทยถ้าเป็นอย่างนี้รับไม่ได้ทำไมพ่อแม่เลี้ยงมาตั้งนานตั้งเด็กๆจนถึงโตพอพ่อแม่ตายแค่ต้องการเงินเฉยๆหรออย่างนั้นหรอ ของเราไม่ได้สอนมาอย่างนี้ของเราไม่ได้สอนมาอย่างนี้แต่ที่นี่เขาจะเป็นอย่างนี้เขาจะสอนให้ลูกเข้มแข็งด้วยตัวเองนะครับผมก็ไม่ได้สนใจว่าลูกจะมาเลี้ยงผมไหมผมก็ไม่ได้สนใจว่า
ใช่ ใช่ค่ะ
ผมก็คิดเหมือนกันว่าเออผมก็ไม่สนใจว่า อ่าลูกจะมาเลี้ยงผมตอนแก่ไหม ผมไม่มีความหวังเลยผมพูดตรงๆผมไม่มีความหวังเลยผมเลี้ยงแค่ได้ตัวเฉยๆจิตจิตใจของเขาเมื่อเขาแก่ตัวขึ้นแล้วผมไม่สามารถจะบอกเขาได้เป็นไงบ้างณตอนนี้ ผมพูดตรง
ค่ะ เขาก็ดีเขาก็ดีหมดหรอกแต่ว่าเราเราก็คิดว่าเขาดีหมดแต่ว่าขออย่างเดียวอะไรที่เป็นส่วนเราให้เราบ้าง
อืม อืม
หนูไม่อยากได้ทั้งหมดของแกไม่อยากได้ก็เหมือนหนูถามคุณชัยว่า คุณชัยแล้วเขาน่ะได้ไหม ถ้าเขาไม่ได้พี่จะโอนให้พี่จะแบ่งให้
ไม่ต้องได้ไปแล้วเขาได้ไปเยอะด้วยเยอะกว่าคนอีกไม่ต้องแบ่งให้
ค่ะ ค่ะนั่นแหละคืออยากรู้เขาต้องได้ถ้าเขาได้เยอะกว่าหรืออะไรนี่ยิ่งดีเพราะว่า
อืม ฮะ
เอาตรงๆเราเราดูแลพ่อเขา
แต่บางคนไม่คิดอย่างคุณนะ
แค่สองปีกว่า
บางคนไม่คิดเหมือนคุณนะ
อืม ไม่ค่ะเขาเขากว่าเราอีกเขาอยู่ด้วยกันมาสามสิบสี่สิบปีพี่แต่งงานกับเขามาสี่ห้าปีมาอยู่ด้วยกันจริงๆแกลาออกมาอยู่ด้วยกันจริงๆแค่สองปีเก้าเดือนพี่ก็รู้สึกผิดแล้วที่ดูแลแกไม่ได้
อ่า อืมอืมอืม อืม อืมอืมอืม อืม ฮะ
อืมโควิดทำให้แกติดโควิด
อืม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 
อือฮึค่ะ
ฮะ เนาะก็ขอบคุณมากนะครับที่มาไลฟ์สดแล้วให้ประสบการณ์ความรู้กับคนไทยในช่องเพจของคุณชัยซิสแลนด์นะครับผมเนาะ
ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะคุณชัยขอขอบพระคุณแฟนเพจคุณชัยนะคะใครก็บางคนนั่นแหละอาจจะกดไลค์กดแชร์แล้วพี่เห็น
เนาะ อืม
พี่ก็ขอขอบคุณใครคนนั้นถ้าไม่มีใครกดไลค์กดแชร์มันก็คงไม่กระจายมาถึงพี่พี่อยู่จังหวัดสกลนครพี่คงไม่เห็นคุณชัย
ฮะ ฮะ ฮะ
ขอขอบคุณแฟนเพจคุณชัยที่กดไลค์กดแชร์และพี่เห็นนะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับผม
ไม่งั้น
ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะคุณชัยสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ก็จบไปเคสหนึ่งครับสำหรับ เอฟ ซี ที่อยู่เมืองไทยนะแล้วก็ตอนนี้ แต่งงานไม่ครบถึงห้าปีก็ไม่ได้แต่งงานเลยคืออยู่กินด้วยกันแต่ว่ามีพินัยกรรมช่วยได้มากเลยนะครับผมเพราะฉะนั้น เอฟ ซี พินัยกรรมช่วยคนได้เยอะนะครับกรุณาแชร์ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ